จะเป็นอย่างไรถ้าคุณต้องใช้สมองและไหวพริบเพื่อเอาตัวรอดจากเกมปริศนา สวัสดีค่ะ วันนี้ Spoil All Day จะมาสปอยหนังเรื่อง Escape Room ภาคที่หนึ่ง หนังได้เล่าถึงหนุ่มสาวแปลกหน้า หก คน ที่บังเอิญได้ถูกเชิญเข้ามาร่วมเกมห้องปิดตายปริศนา โดยที่มีเงินรางวัลล่อใจเป็นจำนวนมาก ตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นเพียงแค่เกม แต่สุดท้ายก็ได้รู้ว่ามันไม่ใช่ ทำให้พวกเขาต้องใช้ความฉลาดทั้งหมดที่มี เพื่อหาทางหนีและเอาตัวรอดออกไปจากห้องต่อไปนี้ให้ได้ และสำหรับหนังเรื่องนี้ Spoil All Day ก็ให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยค่ะ ก่อนจะรับชมรับฟัง Spoil All Day ก็ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ห้องปริศนานี้จะมีอะไรซ่อนอยู่ เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เปิดฉากที่เมืองชิคาโก เราจะได้รู้จักกับ สาม ตัวละครหลักที่จะร่วมเล่นเกมในครั้งนี้ คนแรกคือโซอี้ หญิงสาวที่กำลังเรียนในมหาลัยเอกฟิสิกส์ เธอเป็นคนที่มีไหวพริบและเฉลียวฉลาด มองเห็นอะไรก็มักจะคำนวณมันอยู่ในหัวเสมอๆ คนถัดมาเจสัน นักธุรกิจที่กำลังดีลงานกับเศรษฐีคนหนึ่งสำเร็จ เขาเป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด เชื่อมั่นในตัวเอง และเขาก็มักจะมองภาพรวมสิ่งต่างๆ และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ และคนที่สาม เบน ชายหนุ่มรับจ้างที่แทบไม่มีอะไรเลยในชีวิต สิ่งเดียวที่เขาต้องทำในชีวิตตอนนี้ ก็คือการหาเงินมาประทังชีวิตของตัวเองในแต่ละวัน พวกเขาทั้งสามคนได้รับกล่องปริศนาสีดำ ที่อ้างว่าถูกส่งมาจากคนที่รู้จักพวกเขา ซึ่งพวกเขาต่างก็แปลกใจว่ามันคืออะไรกันแน่ โซอี้คิดว่ามันน่าจะเป็นกล่องปริศนาอะไรบางอย่าง จึงเริ่มใช้สมองที่มีเพื่อเปิดมันออกมา ส่วนเจสันก็ได้ไปหาวิธีในอินเทอร์เน็ต เพื่อแก้ไขกล่องปริศนาและเปิดมันเช่นกัน มีเพียงแต่เบนคนเดียวที่คิดอะไรไม่ออก เลยใช้ค้อนทุบ เพื่อหวังจะเปิดกล่องนี้ให้ได้ เมื่อทำสำเร็จ พวกเขาก็ได้รับบัตรเชิญเข้าร่วมเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minos Escape Room โดยเป็นเกมห้องเสมือนจริงที่พวกเขาจะต้องหาทางหลบหนีออกมา และคนแรกที่ทำสำเร็จจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ใครที่สนใจให้ลงทะเบียนและมารวมตัวกันที่อาคารมินอส ในสถานที่นี้คนที่เข้าร่วมจะต้องถูกยึดโทรศัพท์มือถือทั้งหมด และเราจะได้พบเจอกับตัวละครอีกสามคน คนแรกก็คืออแมนดา เธอเป็นทหารผ่านศึก แต่ปัจจุบันเธอไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้ว ซึ่งจุดเด่นของเธอก็คือเรื่องพละกำลังนั่นเอง คนถัดมาแดนนี่ เกมเมอร์ตัวยงที่ชื่นชอบการเล่นเกมแบบสุดๆ แถมเขายังเล่นเกมไขห้องปริศนามาแล้วนับไม่ถ้วน ทำให้เขาแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเซียนในเกมแบบนี้เลย คนสุดท้ายไมเคิล ชายหนุ่มที่ไหวพริบเฉียบคมที่สุด เขามักจะสังเกตเห็นอะไรที่คนอื่นมักจะมองข้ามเสมอ และเมื่อผู้ร่วมเกมทั้งหมดเข้าร่วมเกม พวกเขาก็ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ผู้คุมเกม บอกว่าให้นั่งรอก่อน เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามา ระหว่างรอพวกเขาก็ได้แนะนำตัวกัน และพูดคุยถึงกฎของเกมที่บอกว่าจะต้องหนีออกจากห้องในเวลาที่กำหนด ไมเคิลก็ชวนคุยว่าถ้าเราหนีออกจากห้องไม่สำเร็จจะเป็นยังไงกันนะ แดนนี่ที่ตื่นเต้นที่สุดในกลุ่ม ก็ได้ขิงสารพัดว่าเกมนี้มันน่าสนุกขนาดไหน ถ้าหนีไม่สำเร็จเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็คงเข้ามาเฉลยเองว่าเราทำพลาดตรงไหน ระหว่างนั้นอแมนดาก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่ง ข่าวนั้นได้บอกว่ามีคนถูกย่างสดในบ้านหลังหนึ่งจำนวนห้าคน เวลาก็ได้ผ่านไป เมื่อเริ่มรอนาน พวกเขาก็เริ่มสงสัยว่าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่จะมาอธิบายกฎและเริ่มเกมสักที เบนที่นั่งจนเมื่อยก้น ก็เลยขอตัวไปคลายเส้นสักหน่อย เมื่อเขาบิดประตูออก ด้ามจับก็หลุดออกมาคามือของเขา เผยให้เห็นเลขอะไรบางอย่างที่รูของด้ามจับประตู จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่เข้ามาเริ่มเกม แต่ตอนนี้เกมได้ถูกเริ่มต้นไปตั้งนานแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แดนนี่ก็ตื่นเต้นแล้วบอกให้ทุกคนเริ่มหาปริศนากันเถอะ ทุกคนเลยต้องออกแรงตามหาข้อมูลต่างๆ ที่อาจซ่อนอยู่ที่ไหนก็ได้ในห้องนี้ อแมนดาก็ได้เจอข้อมูลหนึ่ง ว่าเอกสารทุกเล่มในที่นี้ถูกส่งหาคนที่ชื่อว่าด็อกเตอร์หูตันหยู ซึ่งอาจเป็นคำใบ้อะไรสักอย่าง ส่วนไมเคิลก็ได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา มีชื่อว่าฟาเรนไฮต์สี่ห้าหนึ่ง เขาพบกับไขควงที่ซ่อนอยู่ในหนังสือ ซึ่งมันจะต้องเป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างแน่นอน ในขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าจะต้องใช้มันทำอะไร โซอี้ที่อ่านชื่อหนังสือก็คิดอะไรบางอย่างออก และรีบไปหมุนตัวเลขที่ลูกบิดประตู พอคิดว่ามันคือคำใบ้ ให้หมุนตัวเลขตรงประตูไปที่เลขสี่ห้าหนึ่ง ซึ่งใช่ หลังจากที่เธอหมุนเสร็จแล้ว กลไกบางอย่างก็ได้ทำงานขึ้น มันส่องแสงพร้อมไอร้อนเผาเหมือนกับเตาอบ และมันก็ไม่สามารถปิดได้ ทุกคนเริ่มนึกไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงดี แดนนี่จึงบอกว่า งั้นเราลองขอคำใบ้จากเจ้าหน้าที่ดูดีไหม แต่เมื่ออแมนดาไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ก็ได้รับคำตอบเพียงแค่คำเดียวคือ ให้นั่งรอก่อน เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาค่ะ ซึ่งคำตอบก็คือเทปที่ถูกอัดไว้เท่านั้นเอง และเจสันก็ได้เจอลูกแก้วหิมะรูปเรือ ทำให้เขายืนช็อกไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะบอกทุกคนว่าตรงนี้มันมีล็อกกุญแจอยู่ พวกเราต้องหากุญแจมาเพื่อไขมัน เบนก็บอกว่าไม่ต้องหาหรอก เดี๋ยวเอาถังดับเพลิงไปทุบเอาก็ได้ แต่พอเขาหยิบขึ้นมาก็พบว่ามันเป็นแค่พลาสติกเฉยๆ และก็โยนทิ้งไป ตอนนี้กลไกก็ได้เริ่มทำงานเพิ่มขึ้น ทำให้อุณหภูมิในห้องร้อนขึ้นตามไปด้วย แดนนี่บอกว่ามันเป็นแค่การจัดฉากบิวให้เราอินเฉยๆ ส่วนโซอี้ก็ได้ไปค้นที่ถังดับเพลิง จึงได้พบกุญแจที่ซ่อนอยู่ และเมื่อเธอนำไปไขก็ได้เห็นว่าในห้องนั้นมีเพียงหุ่นตุ๊กตาที่เปิดเทปรันคำพูดเดิมๆซ้ำๆมาไว้ สักพักก็มีสายโทรเข้ามา เมื่อเจสันรับสาย ปลายสายก็พูดแค่เพียงว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minos Escape Room กรุณาทำตามกฎที่บอกไว้ หลังจากที่สายได้ถูกตัดไป ห้องก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนกับเตาอบ มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนอแมนดามีท่าทีแปลกไป เธอตัวสั่นเหงื่อแตกพลั่ก ราวกับคนที่มีอาการ พี ที เอส ดี โซอี้จึงนำแก้วกดน้ำมาให้อแมนดาดื่ม เพื่อให้อแมนดาใจเย็นลง และไม่นานโซอี้ก็หาคำใบ้เจอว่าให้ใช้ที่รองแก้วตลอดเวลา เธอจึงไปค้นที่โต๊ะ แล้วแตะที่แผ่นรองแก้ว ทำให้เห็นว่าประตูลับได้ถูกเปิดออก ทุกคนจึงรีบมาช่วยกันดูแผ่นรองแก้วบนโต๊ะ ทำให้พบว่ามันมีอยู่หกอัน นี่คือปุ่มเปิดปิดประตูลับนั่นเอง ถ้าปุ่มถูกกดครบ ประตูก็จะเปิดออก แต่ถ้าไม่ครบประตูก็จะปิด เจสันเลยบอกให้ทุกคนกดเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูก่อน เมื่อเขาคลานตามท่อเข้าไป ก็ได้พบประตูทางออก แต่มันต้องใช้ไขควงในการเปิด ไมเคิลที่พกไขควงเอาไว้จึงรีบคลานตามเข้าไปส่งให้ ตามด้วยอแมนดา ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนจนตัวแทบจะไหม้ ทั้งสามคนข้างนอกต่างก็ใช้สองมือช่วยกันกดปุ่มเอาไว้ และเริ่มคิดว่าจะทำยังไงถึงจะกดปุ่มค้างเอาไว้ได้ตลอด โดยที่ไม่ต้องกดเอง โซอีก็ปิ๊งไอเดียว่าเราสามารถกรองน้ำใส่แก้วและเอามาวางไว้แทนได้ แต่มันจะต้องเป็นน้ำเต็มแก้วเท่านั้น ระหว่างที่โซอี้กำลังรินน้ำใส่แก้วมาวางไว้ที่ปุ่ม อแมนดาที่ได้ปีนคลานเข้าไป ก็อาการกำเริบถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญในอดีต ในตอนที่เธอได้ไปออกรบ ทำให้เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ โซอี้จึงรีบเข้าไปช่วยเหลือเธอทันที ทางด้านแดนนี่และเบนจึงรีบไปรินน้ำเพื่อมาวางให้ประตูเปิดค้างเอาไว้ แต่น้ำที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอ เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาได้ดื่มน้ำเข้าไป ไฟบนโคมไฟก็เริ่มจุดเอง ราวกับเป็นสัญญาณที่บอกว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว เบนก็นึกออกว่าเขาได้พกเหล้าติดตัวมาด้วย และรีบนำมันมาเติมให้เต็มแก้ว ทั้งสองจึงหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด พอรอดออกมาได้ อแมนดากับไมเคิลก็เริ่มรู้สึกว่าที่แห่งนี้มันผิดปกติแล้ว แดนนี่ก็บอกว่ามันเป็นแค่เกมเฉยๆแหละ และมันก็แค่จัดฉากเท่านั้น และตอนนี้พวกเขาก็ต้องหารหัสเจ็ดหลัก เพื่อที่จะเปิดล็อกกุญแจ ซึ่งพวกเขาก็ได้รับคำใบ้ว่าคุณจะมีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ ทุกคนเลยพยายามใส่ชื่อคนสำคัญในประวัติศาสตร์ไปเรื่อยๆ สักพักเบนก็นึกอะไรบางอย่างออก ถึงเหตุการณ์ที่เขาเคยร้องเพลงเล่นกับเพื่อนๆบนรถ เนื้อเพลงได้บอกว่าเจ้ารูดอล์ฟ เจ้าจะมีชื่อในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ซึ่งมันก็สะกดได้เจ็ดตัวอักษรพอดีเลย และพอใช้รหัสนี้พวกเขาก็ปลดประตูได้สำเร็จ ซึ่งเมื่อเปิดประตูออกมา ข้างนอกนั้นก็เป็นเหมือนกับขั้วโลกเหนือที่หนาวเหน็บ อุณหภูมิติดลบหนึ่งองศา โดยพื้นที่ได้ถูกจำกัดแค่กล่องสี่เหลี่ยมเท่านั้น และเมื่อกลไกเริ่มทำงาน ก็เพิ่มความเย็นในห้อง ทุกคนจึงต้องรีบหาเบาะแสปริศนาของห้องนี้ ซึ่งเจสันก็ได้เดินไปพบประตูทางออกที่ต้องใช้กุญแจไข ส่วนไมเคิลพบว่ามีรูปปั้นหมาป่ากำลังมองอะไรบางอย่างอยู่ และเมื่อเขามองตามไปก็ได้เห็นของที่อยู่บนต้นไม้ เขาจึงรีบปีนไปเพื่อหยิบมัน โซอีเจอคำใบ้ว่าทิศเหนือเป็นคำลวง อแมนดาค้นพบเสื้อกันหนาวหนึ่งตัว ซึ่งพวกเขามีกันอยู่หกคน ราวกับบอกว่าทุกคนจะต้องแย่งชิงกัน แต่พวกเขาตัดสินใจแบ่งกันใส่วนกันไปทีละคน โดยเริ่มจากโซอี้เป็นคนสวมก่อนเป็นคนแรก ส่วนทางด้านเบนก็ได้พบเจอกับหลุมตกปลากลางแผ่นน้ำแข็ง พร้อมๆกับที่ไมเคิลได้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนั้น และได้นำเบ็ดตกปลาลงมาพอดี เมื่อทุกอย่างเริ่มประติดประต่อกัน พวกเขาก็คิดว่านี่แหละคือคำตอบ จึงเริ่มหย่อนเบ็ดตกปลาลงไป แต่โซอี้ไม่คิดแบบนั้น เพราะในชุดของเธอมีเข็มทิศอยู่ และคำใบ้ที่เธอได้รับมันก็คาใจเหลือเกิน เธอเลยเดินสำรวจตามเข็มทิศ และค้นเจอแม่เหล็กจากรูปปั้นหมีที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ เธอจึงไขปริศนาได้ทันที และนำมันมาใช้กับเบ็ดตกปลา เมื่อหย่อนเบ็ดลงไปสุดบ่อ มันก็ได้เกี่ยวกับอะไรบางอย่างใต้น้ำ เมื่อดึงขึ้นมาก็พบกับกุญแจที่ถูกแช่อยู่ในก้อนน้ำแข็ง พวกเขาต้องหาทางละลายมัน จึงนึกออกได้ว่าเบนมีไฟแช็กอยู่ แต่เบนก็ติดเล่น โยนไฟแช็กไปที่พื้นน้ำแข็งแล้วให้คนอื่นหยิบเอง เมื่อแดนนี่เดินไปหยิบพื้นตรงนั้นก็ได้แตกออก ทำให้เขาจมลงไปใต้แผ่นน้ำแข็ง ทุกคนต่างก็รีบตกใจและหาทางช่วยเหลือเขาทันที แต่กระแสน้ำก็ทำให้แดนนี่จมน้ำหายไป ทุกคนต่างก็ตกใจมากและโทษว่าเป็นความผิดของเบน ตอนนี้ทุกคนก็คิดได้ว่านี่มันไม่ใช่เกมอีกต่อไปแล้ว และในระหว่างที่กำลังวิตกกังวล ก็มีเพียงเจสันคนเดียวที่ตั้งสติเอาไว้ได้ และบอกว่าเราต้องช่วยกันโอบกอดก้อนน้ำแข็งเอาไว้ให้มันละลาย ทุกคนเลยช่วยกันส่งไอร้อนไปเรื่อยๆ หลายต่อหลายชั่วโมง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เจสันนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาต้องติดอยู่บนเรือที่มีอากาศหนาวเหน็บแบบนี้ และมีเสื้อกันหนาวเพียงตัวเดียว พอละลายน้ำแข็งสำเร็จ เขาก็แทบคลั่งรีบนำมันไปไขประตูเปิดทันที แต่ประตูก็ได้เปิดคนละจุดกับที่พวกเขาไข ทุกคนจึงต้องรีบวิ่งไปที่ประตู พร้อมๆกับพื้นน้ำแข็งที่แตกไล่ตามหลังพวกเขามาจนเกือบที่จะเอาตัวไม่รอด และได้เข้าสู่เกมห้องที่สามทันที ซึ่งมันก็เป็นห้องที่เหมือนกับวางกลับด้าน พวกเขาเริ่มตามหาเบาะแส แต่อยู่ดีๆ เพลงก็ได้เริ่มดังขึ้น ทำให้พวกเขาพบว่ามีประตูบานหนึ่งอยู่ แต่ต้องตามหาลูกบิดมาเปิด และเมื่อเพลงกำลังจะจบลง อยู่ดีๆ พื้นที่ที่พวกเขากำลังยืนอยู่ ก็ได้ลวงหายลงไป เผยให้เห็นว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในจุดที่สูงมากๆ ถ้าตกลงไปคงไม่รอดแน่ๆ อแมนดาจึงได้พยายามปีนขึ้นไปด้านบนเพื่อหาคำใบ้ และก็ได้พบกับตู้เซฟตู้หนึ่ง แต่ก็ต้องหารหัสผ่าน โซอีก็มองผ่านปริศนารูปภาพบางอย่าง และนึกออกว่าเราต้องเล่นเกมสไลด์ต่อภาพเพื่อหาคำตอบ เธอไม่รอช้า รีบเข้าไปจัดเรียงภาพทันที ในขณะที่เพลงก็ดังและจบลงไปเรื่อยๆ ทำให้พื้นค่อยๆหล่นไปทีละแผ่นทีละแผ่น เมื่อจัดเรียงภาพสำเร็จก็ได้คำตอบว่ามันคือภาพใบของลูกพู แถบเหลืองคือเลขเก้า ลูกวงกลมสีดำคือเลขแปด แถบสีน้ำเงินคือเลขสิบ แต่รหัสก็ยังผิดอยู่ดี ตอนนี้โซอี้ ไมเคิล และเบน ที่กำลังปีนแผงรูปภาพอยู่ มันก็มีน้ำหนักมากเกินไป จนแผงรูปนั้นได้กำลังจะหลุดออกมา โซอี้เลยพลาดหล่นลงไปที่พื้น เธอจึง flashback ถึงเหตุการณ์ที่เคยเจอ ตอนที่เครื่องบินตก และทุกอย่างก็ได้กลับหัว ทุกคนก็ได้ช่วยเหลือเธอทันที จนเธอได้สติขึ้นมา แล้วนึกออกว่าเลขรหัสมันต้องกลับหัว จากเลข เก้าแปดหนึ่งศูนย์ จะต้องกลายเป็น ศูนย์หนึ่งแปดหก และเมื่ออแมนดาใส่รหัสถูก เธอก็ได้รับลูกบิดประตูมา แต่ตอนนี้เธอก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับประตู เธอจึงใช้แรงทั้งหมดที่มี ปีนผ่านโต๊ะสนุกเพื่อข้ามไปหาทุกคน แต่ลูกบิดเจ้ากรรมก็ได้หล่นลงไปที่พื้นที่เหลืออยู่แผ่นสุดท้าย อแมนดาไม่รอช้า เธอรีบกระโดดลงไปและหยิบมัน พร้อมกับโยนให้เจสัน เป็นจังหวะเดียวกับที่เพลงกำลังจะจบลง และพื้นแผ่นสุดท้ายก็ได้ร่วงลงไป แต่อแมนดาได้กระโดดคว้าสายโทรศัพท์ได้ทัน ทุกคนต่างก็พยายามที่จะยื่นไม้ไปเพื่อที่จะช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายแล้วแรงของเธอก็ไม่เหลือแล้ว เธอจึงได้ร่วงหายไปต่อหน้าต่อตา และการจากไปของอแมนดานั้นก็ได้ทำให้โซอี้เสียใจมากๆ จนแทบจะช็อกไปเลย ห้องที่สี่ เป็นห้องที่ทำให้ทุกคนได้ย้อนนึกถึงเรื่องราวโหดร้ายในอดีต พวกเขาจึงได้เริ่มรู้ตัวว่าคนที่จัดเกมนี้รู้จักพวกเขาทุกคนเป็นอย่างดีแน่นอน อแมนดาเธอเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากสนามรบที่มีไฟร้อนลุกโชนเทียบได้กับเกมในห้องแรก เบนเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวจากการเมาแล้วขับ ในวันนั้นเขาได้ร้องเพลงรูดอฟซึ่งเป็นรหัสที่ใช้เปิดประตูในเกมห้องที่สอง เจสันผู้รอดชีวิตคนเดียวจากเหตุการณ์เรือล่ม ซึ่งมันก็ได้ถูกโชว์อยู่ในลูกแก้วหิมะห้องแรก และเกมแห่งความหนาวในห้องที่สอง ไมเคิลผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์เหมืองถล่ม เหมือนกับเกมพื้นถล่มในห้องที่สาม โซอี้ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์เครื่องบินตกทำให้เครื่องพลิกคว่ำเหมือนกับรูปแบบของเกมห้องที่สามที่ผ่านมา และแดนนี่ผู้รอดชีวิตคนเดียวจากเหตุการณ์แก๊สพิษรั่ว ซึ่งมันจะถูกใช้ในเกมห้องที่สี่คำใบ้ในห้องนี้ก็คือจงทดสอบขีดจำกัดเพื่อเปิดประตู โดยมีเวลาจำกัดเพียง ห้า นาที พร้อมกับรูปภาพสามใบที่เป็นภาษามือที่เบนคุ้นเคย สื่อถึงตัวอักษรตัว E K และ G ทางโซอี้ที่อยากเลิกเล่นเกมนี้ เธอก็ได้แหกกฎทั้งหมด และเริ่มพังกล้องทุกตัวในห้องนี้ เพราะคิดว่าถ้าเล่นตามเกม ยังไงซะพวกเขาก็คงไม่รอดอย่างแน่นอน ส่วนทางเจสันก็ได้เจอเข้ากับเครื่อง อี เค จี ที่เอาไว้วัดจังหวะของหัวใจ แต่ไม่ว่าจะวัดยังไงก็ขึ้นว่าไม่สำเร็จ เจสันจึงคิดว่าอาจจะต้องทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าขีดจำกัด เขาจึงจะใช้ปั๊มหัวใจเพิ่มแรงเต้นของหัวใจ โดยให้ไมเคิลเสียสละเพื่อให้มันสำเร็จ แต่ทว่าต่อให้หัวใจเต้นทะลุ สองร้อย มันก็ยังล้มเหลวอยู่ดี แต่เจสันก็ยังคงปั๊มต่อไป จนไมเคิลทนไม่ไหวและได้จากโลกนี้ไป เมื่อครบ ห้า นาที แก๊สพิษก็ถูกปล่อยออกมา เจสันจึงคิดว่า หรือขีดจำกัดที่ว่านี้คือต้องทำให้หัวใจเต้นช้าลง เขาจึงใส่ที่วัดหัวใจกับตัวเอง ระหว่างที่ดมแก๊สพิษไปอย่างช้าๆ จนหัวใจของเขาเริ่มเต้นช้าลง ก็เลยผ่านเงื่อนไขสำเร็จ ประตูได้เปิดออก เจสันรีบวิ่งหนีไปทันที ส่วนโซอีก็ไม่ยอมหนี แม้ว่าเบนจะตะโกนเรียกชื่อเธอเท่าไหร่ก็ตาม เบนจึงไม่มีทางเลือก จำเป็นจะต้องหนีออกไป ส่วนโซอีที่ถูกทิ้งไว้ก็ทนแก๊สพิษไม่ไหวและจากไปในท้ายที่สุด เข้าสู่ห้องที่ห้า ตอนนี้ก็จะเหลือผู้รอดชีวิตเพียงสองคน ซึ่งในห้องนี้ก็มีสภาพมึนงงไปหมด ตอนนี้เบนก็ได้รับรู้ความจริงแล้วว่า จริงๆแล้วเจสันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวขนาดไหน เมื่อทั้งสองบิดเปิดประตู ทำให้ได้รับพิษบางอย่าง ซึ่งมันก็ส่งผลต่อประสาทของพวกเขา ทำให้พวกเขามองเห็นภาพหลอน และต้องหายามาเพื่อถอนพิษในห้องนี้ ทั้งสองพยายามที่จะหายาถอนพิษด้วยสภาพมึนเบลอ เมื่อเบนหาเจอ มันก็มีอยู่เข็มเดียว ทำให้เจสันเข้ามาต่อสู้แข่งแย่งมันทันที เบนก็พยายามสู้สุดชีวิต จนได้ฉีดยาถอนพิษให้กับตัวเองสำเร็จ ส่วนเจสันที่ไม่ได้รับยาก็ได้จากโลกนี้ไป ตอนนี้ก็เหลือเพียงเบนคนเดียวแล้ว และเบนก็เข้าสู่ห้องถัดไปเพียงลำพัง ห้องที่หก เป็นเกมที่ต้องไขปริศนาเพื่อปลดรหัสเลขสี่ตัวที่อยู่บนประตู ห้องนี้จะค่อยๆถูกบีบลงอย่างช้าๆ เบนต้องรีบหาคำใบ้ทันที จนเจอคำว่าให้ตามแสงสว่างไปหาพื้นที่สีเขียว ซึ่งมันก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง เขารีบหยิบมันและเปิดอ่าน จึงได้คำใบ้ประมาณว่า มีจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ชี้ถึงความเป็นความตาย แต่มันจะเปิดเผยเส้นทางในขณะที่คุณมีชีวิต เขาจึงเริ่มมองหาภาพเรื่องราวในอดีต และได้พบเจอกับรูปภาพสี่รูปที่กำลังมีการชี้อยู่ เปรียบเสมือนดังเข็มนาฬิกา รูปแรกชี้ที่เลขสี่ รูปที่สองชี้ที่เลขแปด รูปที่สามชี้ที่เลขหก และรูปสุดท้ายชี้ที่เลขสอง เขาจึงไปตามเลื่อนเลขเพื่อที่จะได้ปลดล็อกประตู ในขณะที่ห้องก็โดนบีบไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะใส่รหัสเสร็จแล้ว ประตูก็ยังคงไม่เปิดออก ห้องได้บีบรัดเบนเข้ามาเรื่อยๆ โชคดีที่กำแพงที่บีบมามีเตาผิงอยู่ เขาจึงรีบเข้าไปหลบอยู่ใต้นั้น และได้รอดชีวิตมาได้แบบงงๆ ทางด้านห้องที่สี่ เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่ แต่โซอี้เธอได้แกล้งสลบไป เธอรอดได้เพราะว่าเธอใส่หน้ากากกันแก๊สเอาไว้ เธอลุกขึ้นมาและฟาดเจ้าหน้าที่สองคนจนสลบไป เสร็จแล้วก็รีบหยิบปืน เตรียมที่จะหนีออกมาจากที่นั่น ซึ่งเธอก็ได้หนีไปตามทางลับที่พวกเจ้าหน้าที่เข้ามา ทางด้านของเบนที่รอดชีวิตคนเดียว ก็ได้พบกับ Game Master ผู้สร้างห้องปริศนาให้พวกเขาเล่น เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าเบนจะชนะเกมนี้ได้ เขาได้อธิบายว่าเกมทั้งหมดนั้นทำขึ้นมาเพื่อให้พวกคนรวยกับพวกคนที่มีอิทธิพลระดับโลก มีอะไรสนุกสนุกรับชม และตอนนี้เขาก็ต้องปิดปากผู้เล่นทุกคน และ Game Master ก็ได้เริ่มกำจัดเบนจากด้านหลัง ทำให้เบนแทบไม่มีทางที่จะสู้ได้เลย โชคดีที่โซอี้ได้ปรากฏตัวขึ้นและช่วยเหลือเบน ทั้งสองช่วยกันต่อสู้และกำจัด Game Master ได้สำเร็จ และทั้งสองก็ได้รีบหนีออกไปจากที่นี่ทันที เพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล พวกเขาพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเกมบ้าระห่ำนี้ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็ได้พบว่าสถานที่ที่โซอี้บอกมาเป็นเพียงตึกร้างเฉยๆ ไม่ได้มีเกมหรืออุปกรณ์อะไรที่ว่าเลย ตำรวจจึงมองว่าเธอน่าจะเป็นบ้าและคิดไปเองซะมากกว่า แต่โซอี้รู้ดีว่ามันไม่ใช่ แต่ใครจะเชื่อเธอล่ะ เพราะว่าเธอไม่มีหลักฐานอะไรเหลืออยู่เลย แล้วเธอก็ได้เหลือบไปเห็นอักษรในกำแพง คำว่า no way out ถ้านำมาสลับตัวอักษรก็จะได้คำว่า หูตันหยู มันทำให้เธอแทบจะเป็นบ้าทันที ผ่านไปหกเดือน หลังจากเหตุการณ์นั้นโซอี้และเบนก็ได้สนิทกันมากขึ้น แต่ทว่าโซอี้ก็ยังคงหาหลักฐานขององค์กรที่สร้างเกมนี้ขึ้นมา และชวนให้เบนช่วยเหลือเธอ แม้ว่าเบนจะบอกว่าให้ปล่อยวางเถอะโซอี้ แต่โซอี้ก็ได้โชว์หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าคนที่เข้าร่วมเกมนี้และจบชีวิตลงได้ถูกปลอมข่าวขึ้นมายังไงบ้าง ไมเคิลถูกพบว่าหัวใจวาย เจสันมอเตอร์ไซค์ล้มเพราะใช้ยากล่อมประสาท แดนนี่จมน้ำในทะเลสาบ และอแมนดาปีนเขาและร่วงหล่นลงมา เธอบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีข่าวเราสองคนก็ได้นะ ถ้าเราไม่ได้รอดชีวิตออกมา และตอนนี้เราก็ต้องไปตามหาตัวพวกมันที่แมนฮัตตัน เพราะเธอได้ไขปริศนาของพวกมันได้ แถมตอนนี้เธอยังจองตั๋วเครื่องบินเอาไว้แล้วด้วย เบนจึงได้ตกลงไปกับเธอด้วย ตัดมาที่บนเครื่องบิน ได้มีผู้เข้าร่วมเกมสองคนที่กำลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เครื่องบินตก พวกเขากำลังตามหากุญแจเพื่อที่จะเปิดประตูหนี เมื่อได้กุญแจมาและเปิดออกก็ได้พบกับที่ใส่รหัสมีคำใบ้ว่า บินโดยไร้ปีก ร้องไห้ไร้ตา ทั้งสองช่วยกันคิดก็ได้คำตอบว่ามันคือก้อนเมฆ แต่เมื่อเปิดประตูสำเร็จมันก็สายเกินไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นเพียงแค่เกมที่จำลองขึ้นมาเฉยๆ และเธอก็เป็นเพียงผู้ทดสอบเกมนั้น ซึ่งเกมเครื่องบินตกครั้งนั้น ก็กำลังจะถูกนำไปใช้กับใครบางคนที่กำลังเดินทางไปแมนฮัตตัน และหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครสังเกตตอนเริ่มเล่นเกม อแมนดาที่กำลังอ่านหนังสือพิมพ์และเห็นข่าวหนึ่งที่บอกเล่าว่ามีคนถูกย่างสดในบ้าน ซึ่งเป็นรูปแบบในเกมที่หนึ่ง เหมือนเป็นการบ่งบอกแต่แรกแล้วว่า ต่อให้ผู้เล่นจะเกิดอะไรขึ้น ผู้สร้างเกมก็จะสามารถปิดข่าวได้ เพราะถ้าเกมแรกพวกเขาหนีออกมาไม่ได้ ก็จะได้โดนย่างสดจริงๆ และแต่ละเกมที่ถูกสร้างก็สร้างขึ้นมาจากเรื่องราวของผู้เข้าร่วมเกมส่วนหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายสาเหตุในการเสียชีวิตของแต่ละคนที่ออกข่าวมานั้น ก็ได้มีแต่การกลบเกลื่อน และทำเป็นเหมือนเพียงอุบัติเหตุ แล้วเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร โซอี้จะชนะผู้สร้างเกมพวกนี้ได้หรือไม่ เราก็มาติดตามรับชมกันต่อในภาคที่สองกันนะคะ เพื่อนๆดูจบแล้วชอบกันไหมคะ ก็ลองมาพูดคุยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำติชมอย่างไรก็มาบอกกันนะคะ ทาง Spoil All Day จะนำไปปรับปรุงในคลิปถัดไป รวมถึงถ้าเพื่อนๆมีหนังเรื่องไหนที่อยากให้เรานำมาสปอยให้ฟัง ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ส่วนคลิปถัดไปนั้นจะเป็นหนังเรื่องอะไร ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ